คันลูกได้บวชแล้ว ตั้งแต่บ่ทันบวชแม่นอยู่ดอก แต่ได้บวชแล้วลางคนโอ้ยแล้วแต่ใจเพิ่นแล้ว โอ้ยอยากให้อยู่แล้ว เพราะว่าตอนที่แรกบ่ทันบวชมันคือจั่งสิยาก คันลูกบวชมาแล้วงานการบางเที่ยมันก็ปรับลงโต เมื่อปรับลงโต ถ้าลูกอยู่ในศาสนาใดก็ถือว่าตนเองได้เข้าสังคมอีกสังคมหนึ่ง สังคมหมู่คณะ เมื่อแล้วเห็นผ้าเหลือง เห็นครูบาอาจารย์ เห็นหมู่พวก หมู่ก็เว้าม่วนนัวหัวม่วน เห็นครูบาอาจารย์ เห็นสมณะ ก็คือเห็นลูกเห็นเต้าเจ้าของ จิตใจมันก็เบิกบานแจ่มชื่น พอเป็นพระเป็นเณรนั่นมันบ่ได้เดือดร้อนไผ บุญบ้านนั่น เอาบุญว่าซั่นพระ มีบุญมีงานไปเอาบุญนำครูบาอาจารย์ว่าซั่น ก็มีแต่ไปฟังเทศน์ฟังธรรม แสดงธรรม บ่ได้ว่าไล่ฆ่ากันตีกัน บ่ได้พกพาอาวุธ อันไหนมัน มัน มันก็ทำให้พ่อแม่นี่บ่เร่าร้อน สุขใจเมื่อลึกขึ้นมาได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า การบวชเพิ่นมีข้ออนุญาตยกเว้นให้ภิกษุอุปัฏฐากพ่อแม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไผผู้ใดได้บวชสร้างบำเพ็ญเพียรสมณธรรม คันหากว่าพ่อแม่ทุกข์ให้ทุกข์จนบิณฑบาตมาได้ ไผบ่อาจขอกิน มันเป็นการผิดศีลแห่งองค์พุทโธเจ้า แต่คันว่าสองเขือเฒ่าบิดาพ่อแม่ ทุกข์ยากเที่ยงแท้ให้กินได้ก่อนบ่เป็นหยัง พ่อแม่สองคนนี่ลูกเต้าบิณฑบาตมาบ่ทันได้พิจารณาเอาให้กินก่อนก็ได้ บ่เป็นอาบัติ ถ้าบิณฑบาตมานี่เอาไปให้คนอื่นบ่แม่นพ่อแม่น่ะเพิ่นปรับอาบัติเด้ พระเฮา อืม คันบิณฑบาตได้ให้พ่อแม่กินก่อนเพิ่นบ่ได้ปรับอาบัติวินัยอิหยังนั่น พอมีเหตุต้นเหตุเว้าสู่ฟังนิทานธรรมบทมีพระเถระรูปหนึ่งได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เพราะเหตุว่าสมัยหนึ่งนั้นมีเศรษฐีคนหนึ่งตระกูลเศรษฐีหนึ่งนั้นมีสมบัติอยู่แปดสิบโกฏิ แปดร้อยล้าน ตระกูลเศรษฐีนั่น มั่งคั่งไปด้วยสมบัติพัสถานบริวาร แต่ได้ลูกคนเดียวคือมีลูกชายผู้เดียว ลูกชายอายุมาได้สิบหกปี สมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัติเกิดขึ้นในโลก คนทั้งหลายยามวันศีลวันพระ หลั่งไหลเข้าไปสู่วัดเชตวัน เพื่อฟังธรรม นำประตูประทีปนำ นำปนงปนาไปยามแลง แต่พ่อแม่เศรษฐีนี่ก็บ่ได้ สนใจเรื่องให้ทานรักษาศีลดอกเสย พอตัวเองมีพอแล้ว บ่เดือดร้อน มันก็บ่ต่างกับคนเฮานี่ล่ะวะ ลางเที่ยผู้คนทุกข์ๆแหน่ได้เข้าวัด คนทุกข์นั่นล่ะเข้าวัด ลางคนก็ทุกข์ ขาดๆเขินๆแหน่เข้าวัด ลางคนก็ทุกข์จิตทุกข์ใจเขาจั่งเข้าวัด คนปกติบ่ทุกข์จิตทุกข์ใจ ทรัพย์สินเงินทองมีร่ำรวยแน่นี่เข้าวัดนี่ยังยากอยู่เดะ มันเป็นจั่งซั้น หาน้อยอยู่ มันต้องมีเหตุนะ ต่อมาว่าในวันนั้นเป็นวันธรรมัสสวนะ คนทั้งหลายหลั่งไหลฟังธรรมพุทธเจ้า กุลบุตรนั่นก็เลยอ้อนวอนพ่อแม่ข้อยสิไปฟังเทศน์ พ่อแม่โอ้ยสิไปหยังลูกเอ้ยฟังเทศน์ฟังธรรมอิหยัง อยู่เรือนอยู่ซานเฮาสนุกสุขสำบาย ไปฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งปวดแข้งปวดขานั่งตบหมอบตอบขานบมือเจ้าคอ ฟังพระเว้าอย่างเดียวลูกเอ้ย อยู่เรือนอยู่ซานเฮาอยากหยังก็กิน มีคนใช้มีบริวารอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดได้เบิดตามจิตตามใจ ไปอยากมา อันนั้นมันไปทุกข์ยากลำบากนั่งปวดคอปวดแขนเอ้ยอย่าสิไปเถอะลูกหล่า แม่ว่า ฝ่ายลูกก็เลยว่าแม่เอ้ยพ่อเอ้ย คนเขาไปวัดวื่นๆ เฮาบ่ไปเบิ่งนำเขาจักเทื่อ เฮาเลยสิตายค้างคาเครือคือบักบวบ สิบ่ได้จวบพ้อพระธรรมข้อที่เพิ่นสอนเด้ ให้ข้อยไปเบิ่งแหน่จักเทื่อก็เอา ว่าเพิ่นเว้าจั่งใดเฮ็ดจั่งใดคนเขาไปจั่งใด อย่างน้อยๆก็สิได้รู้สังคมของเพิ่น อ้อนวอนพ่อแม่หลายเทื่อพ่อแม่ก็เลยว่าเออไปก็ไปซะคั่นน่ะ ไปเบิ่งแล้วให้ฟ้าวกลับเด้อลูกเด้ออย่าไปแวะทางอื่นพ่อแม่เป็นห่วง ลงเรือนไปกับบริวาร ไปสมัยที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเทศน์ถึงสังขารบ่เที่ยงว่า ผู้ที่ทุกข์ในมื้อนี้มื้ออื่นอาจกลับมี ผู้ที่มีมื้อฮื้อทุกข์บ่อาจหวนเห็นฮู้ เป็นครูเขาในมื้อนี้มื้ออื่นอาจเป็นศิษย์ เป็นศิษย์ในมื้อนี้มื้ออื่นอาจเป็นครู บ่มีไผทราบรู้ดวงชีวิตและชะตา เจ้าพญาองค์กษัตริย์ก็อาจพลัดพลอยเมืองบ้าน ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า พระพุทธเจ้าเว้าว่ามันบ่เที่ยงแท้แน่นอนสังขาร พอเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็เพราะบุญส่งมา ถ้าบ่เฮ็ดสืบก่อไว้จักหน่อยก็เบิดเพิ่นว่านะ ผู้ที่เป็นเศรษฐีในมื้อนี้มื้ออื่นอาจกลับทุกข์ ผู้ที่ทุกข์ในมื้อนี้มื้ออื่นอาจกลับมีเพิ่นว่า เทศน์ให้กุลบุตรผู้นั้น เทศน์ให้แก่ชุมชนนั้นฟังแต่ว่าธรรมะนั้นเหมือนกับว่าพระศาสดานั้นเจาะจงเทศน์ให้กุลบุตรผู้เดียว ผู้นั่งอยู่ท้ายหมู่นั้นฟัง เพิ่นนี่ก็มองเห็นความเป็นจริง พอคนมันได้สะสมบุญบารมีปัญญามา เกิดความเบื่อหน่ายว่า เอ๊ะ เฮานี่มีทรัพย์สมบัติแค่แปดสิบโกฏิ แต่ก็ยังสิมาติดแงกอยู่นี่ พระบรมศาสดานั้นเป็นพระมหากษัตริย์อยู่ในราชวังมีนางสนมตั้งหกหมื่นนาง แวดล้อม มีเรือปราสาทสามฤดูอยู่ไสก็ได้ บ่เดือดร้อนบ่ลำบาก พระองค์ก็ยังเสียสละนั้นมาออกมาบวชได้ เพื่อเป็นการทดแทนข้าวค่าน้ำนมข้าวป้อนพ่อแม่ เชิดชูวงศ์ตระกูล เหมือนกับพระพุทธเจ้าบวชก็เรียกว่า สัมมณสักยบุตร เพิ่นได้บวชมาในตระกูลศากยราช เพิ่นอยู่ในตระกูลสักยราช ศากยราช เมื่อบวชมาเอิ้นว่าสัมมณสักยบุตร พวกสัมมณสักยราช นั่นมันมันก็เชิดชูวงศ์ตระกูลบ่ค่อยเด้นะ คือว่าบวชเข้ามาพอคันได้ดีเฮ็ดดีแล้ว เขาก็ถามหาพ่อหาแม่ คือกันล่ะกับอาตมาคือกันว่า ญาติโยมบางคนมาหามาคุยนำซะ โยมพ่ออาตมายังอยู่บ่ โยมแม่ยังอยู่บ่ แข็งแรงดีอยู่บ่ ท่านใด บาดนี้ก็คันโยมพ่อโยมแม่มายามนั่นไผก็อยากเห็นไสล่ะพ่ออาจารย์แม่อาจารย์ผู้จั่งใดโอ้ ย่องกัน ได้เจ้ามันคือ ดีแท้แม่ใหญ่ได้ลูกชายบวชถึงเป็นนักบวช แต่สันแต่สีเว้า อันใดพ่อแม่ก็พ่อยปลื้มใจดีใจ คือเห็นลูกชายเจ้าของก็ดีใจสุขใจขึ้นมา อันใด นั่นคือไว้ไงว่าการบวชนี่ก็เป็นการดึงพ่อแม่เข้าสังคมอีกสังคมหนึ่ง สังคมอันคนทั้งหลาย ถ้าอยู่ได้เฮ็ดได้ ยอมรับ คนทั้งหลายยอมรับ มานพนั้นฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็มีจิตใจน้อมไปเพื่อการบรรพชา เพราะมองเห็นว่าสังขารทั้งหลายบ่เที่ยง ทรัพย์สมบัติมีทั้งหลายหลายก็สิเสื่อมสลายทำลายไป มารดาบิดาจักหน่อยก็สิแตกตาตายไป เมื่อตายไปแล้วก็ ทั้งส่วนมากคันบ่ได้ทำบุญไว้ก็สิลงนรก ตนเองนี่ก็ถือว่าเป็นหนี้มารดาบิดาก็คิดอยากจะตอบบุญแทนคุณ พระพุทธเจ้าว่าคนเฮาเกิดมาจากท้องพ่อแม่ พ่อแม่ให้ร่างกายชีวิตอินทรีย์สังขารความรู้ มรดก ให้ตอบแทนบุญตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ อุปการะที่เพิ่นได้กระทำ โดยการที่ชำระใจเจ้าของให้บริสุทธิ์เอาร่างกายที่พ่อแม่ให้นี่ มา กระทำคุณงามความดี ก็เหมือนกับว่า เฮาเองนี่ให้พ่อให้แม่ เอาจิตใจดึงใจพ่อแม่ขึ้นจากความหมกมุ่นในกามจากนรก มาตั้งเพลิดเพลินอยู่บนสวรรค์เพราะระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เพราะลูกอยู่ในวัดในศาสนา หลังจากนั้น ก็จึง มหาชนทั้งหลายพระพุทธเจ้าเทศน์แล้วหลั่งไหลกันกลับ มานพเข้าไปกราบพระพุทธเจ้าว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอบรรพชา คือบวชเป็นเณรพอสิบหกปี พระพุทธเจ้าจึงว่าดูก่อนเธอ บ่สม มีบิดามารดาอยู่บ่มีอยู่คันมีก็ไปลาพ่อลาแม่ซะก่อนเฮาบ่บวชบุคคลผู้ที่พ่อแม่บ่อนุญาต ก็จึงคืนมาหาพ่อแม่ว่าแม่เอ้ยพ่อเอ้ย บัดนี้ลูกได้ไปฟังเทศธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าถึงบุญคุณลูกสิขอตอบแทนบุญคุณพ่อแม่โดยการบรรพชา แทนข้าวค่าน้ำนมพ่อแม่ว่าโอ้ยลูกเอ้ยอย่าไปเว้า พ่อแม่บ่ให้ลูกเป็นหนี้บุญเป็นหนี้คุณดอก ว่าแต่เจ้าบ่บวชนั่นอยู่นำพ่อนำแม่ อยากหยังกินหยังนั่นเฮ็ดเอาบริวารหลายลวงหลาย แม่ก็พอบ่ให้เป็นบุญเป็นคุณดอกว่าซั่น ก็คือกันละก็คือเฮาคือบ่ต่างกันนะว่า เฮาเฮ็ดนำลูกนี่บ่ได้คิดว่าให้มันมีบุญมีคุณดอกคันว่าลูกสิบวช สิเฮ็ดหยัง ก็อยากให้ลูกอยู่นำเจ้าของ อืมก็เลยต่อมา ลูกก็เลยบ่ยอม คันพ่อแม่บ่ให้บวชดีๆสิอดข้าว จนกว่าพ่อแม่สิอนุญาตอดข้าวมาได้เจ็ดมื้อโอ้ คันเว้า เพื่อสัจจะเพื่ออยาก พัฒนาตนเองคนมีบุญบารมีอดข้าว พ่อแม่ก็ไปเอานำสหายหมู่เล่นมาว่าไปเว้าให้แหน่บักหำเอ้ย มันอยากบวช อดข้าวบ่กินข้าวแม่สิเฮ็ดจั่งใดเจ็ดมื้อมันสิตายถิ่มอีได้นั่น เมื่อสหายมาก็เลยมาเว้าลูกเฮาว่าโต ลุกมากินข้าวซะการบวชมันยากลำบาก เฮาก็อยู่นำกันเล่นนำกันไปไสมาไสสนุกสุขสำบาย โตมาบวชหนีจากเฮา สหายเอ้ยหมู่เอ้ยว่าซั่น หลังจากนั้นหมอนี่ก็ว่าหมู่เอ้ยคันเฮาบ่ได้บวชให้เฮาตายซะดีกว่า ไปบอกพ่อบอกแม่ต่อจากนี้ไปให้เฮาตายเฮาสิอดฮอดน้ำบ่กินข้าวแล้วสิอดน้ำให้มันตาย ว่าแต่เฮาได้บวชก็เอา สหายนั่นก็เลยมาเว้าว่าโอ้ยมารดาบิดาของกุลบุตรว่า ให้เราให้หมอบวชซะแม่ เพราะว่าหมู่นี่เคยเล่นนำกันคันบ่ให้บวชคือสิ บ่กินข้าวอีหลี อีกอย่างหนึ่ง การบวชมันยากตื่นดึกลุกเช้าบำเพ็ญภาวนา อุปถากครูบาอาจารย์ อยากได้กินร้อนผัดได้เหล้ากินเย็นแนวว่าขอเขากินแล้วเพิ่นแต่เพิ่นสิทานให้ ไปทางใดบ่ได้ตามใจเจ้าของคือว่า ที่มีครูบาอาจารย์คอยสอดส่องดูแลคอยดูคอยแนม คันบวชเข้าไปแล้วอยู่บ่ได้ก็สิสึกมาเองดอก ให้เราหมอบวชซะ พ่อแม่ก็เลยเออคันเป็นซั้นก็ให้มันบวชซะ จึงให้บวช เมื่อว่าบวชแล้วก็เจริญสมณธรรมหนีไปจากพ่อแม่บ่มาเยี่ยมยาม โจรไปบำเพ็ญภาวนาอยู่ในป่าเพื่ออยากให้บรรลุธรรมจั่งสิคืนมาหาพ่อแม่ ฝ่ายพ่อแม่สองเฒ่านั่น มีทรัพย์อยู่แปดสิบโกฏิ ลูกชายก็บ่อยู่คิดฮอดแต่ลูกชายแต่บ่เคยเข้าวัดเข้าวา ตั้งแต่ก่อนมา คิดฮอดลูกชาย ต่อมาบัดทรัพย์สมบัติทั้งหลายบ่มีผู้ดูแลพอมีลูกชายอยู่ พวกบริวาร คนใช้มันบ่ซื่อ มันก็ยักยอกโกงเอา พอได้มันก็เอาโกงเอา ล้มละลายหายไปเป็นเศรษฐีกลับเป็นยาจกคนขอทาน ฝ่ายลูกชายก็ไปบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในป่า อยู่ในภูเขา โน้มนานหลายปีพอสมควร ต่อมามีภิกษุรูปหนึ่งเดินธุดงค์ไปก็เลยไปขอพักอยู่ด้วย เมื่อถามว่ามาจากไสมาจากสาวัตถี ก็เลยว่าเออคันท่านมาจากสาวัตถีผมอยากถามว่าตระกูล มีตระกูลเศรษฐีตระกูลหนึ่งนั่นอยู่หั่นนั่นเพิ่นเล่าเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแฮงบ่ พระเถระรูปนั่นไปถึงก็เลยเว้าสู่ฟังโอ้ย อาวุโสครูบาอาจารย์เอ้ยบ่ต้องถามดอกตระกูลนั่นผมบ่อยากเว้าอ้าวเป็นหยัง มันเห็นแล้วน่าสังเวชสลดใจ เป็นจั่งใดคือว่าจั่งซั้น เศรษฐีสองคนนั่นเป็นมหาเศรษฐีว่าซั่น เบิดอยู่อดกินมีลูกคนหนึ่ง ต่อมาได้ยินข่าวว่าลูกชายนั่นบวชแล้วก็บ่มายามแม่จักเทื่อ จักไปทางไหนมิดสิลีส่วนพ่อแม่นั่นคิดฮอดลูกแล้วต่อมาคนใช้บริวารก็ญาติแย่งยิงชิง ลักเล็กขโมยน้อยคดโกงเอาจนกลายเป็นคนทุกข์ยาก หาขอกินข้าวแต่ละมื้อ มี ไปส้น หาผ้ามามุงส้นแดดๆ กลางเวียงกลางเว็น เขาไล่ออกจากคฤหาสน์ยกจากเป็นเศรษฐีเขา ยึดเบิดแล้ว ผมไปเห็นผมบิณฑบาตไปพ้อก็น่าสังเวชสลดใจสองเฒ่ามาทุกข์ซ้ำเฒ่าโอ้ยลูกเต้าก็จักอยู่จั่งใด ว่า พระมหาเถระองค์นั้นบ่ฮู้ว่า พระภิกษุที่ตนเองเว้าให้ฟังนั้นคือลูกชาย ของเศรษฐีนั่น เมื่อพระมหาเถระเว้าให้ฟังจั่งซั้นแล้ว เพิ่นก็เลยได้มอบเสนาสนะว่าผมจะกลับคืนสู่สาวัตถี เพราะ เศรษฐีที่เว้านั่นคือบิดาของกระผมเองอ้าว ถ้าพ่อของท่านท่านก็รีบไปดูไปเบิ่งแหน่ว่าซั่นที่โตนผู้เฒ่า ก็เลยรีบเดินทางมาจิตเป็นสองใจ นั่น สิสิกออกไปเลี้ยงพ่อแม่ กับสิดำรงวงศ์ตระกูลของพระศาสนาสิเอาจั่งใดน้อ คิดนำทางมา ถ้าสิกออกไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ มันก็ดีอยู่ปัจจุบันแต่พระพุทธเจ้าว่าบ่ดีตลอด พอบ่ข้าวก็สิพลัดพรากจากกันไปตายทำลายทำลายดับ เฮาซอยเพิ่นได้ตั้งแต่ปัจจุบันแต่สัมปรายภพซอยบ่ได้ บ่ได้เป็นที่พึ่งในปรโลกเบื้องหน้าเป็นที่พึ่งในเฉพาะอยู่ปัจจุบัน ว่าซั่น หลังจากนั้น คิดได้ก็เลยว่าเฮาควรไปไหว้พระพุทธเจ้า เสียก่อนจังสิลาสิกไปหาพ่อแม่ พระพุทธเจ้าก็จึง ฮู้จิตของภิกษุนั้นมีความต้องการกระสัน อยากจะสึก พระองค์ก็จึงได้แสดงธรรม เรื่องมาตาปิตุปัฏฐานังการ อุปถากมารดาบิดาเป็นมงคลสูงสุดของกุลบุตรทั้งหลาย ก็จึงว่าอนุญาตให้ เธอไปเลี้ยงบิดามารดาภิกษุ แม้นเธอสิสิกไปเลี้ยงพ่อแม่เมื่อตายไปแล้ว นรกอาจสิรอพ่อแม่ของเธอเพราะบ่เฮ็ดบุญไว้ ตกนรกหมกไหม้อยู่นี่แฮ่งสิทุกข์ยากกว่า แล่นนำงัวนำควายทุกข์ยากกว่าขอเขากิน ภิกษุนั้นฟังแล้วใคร่ครวญพิจารณาเออแม่นเธอควรไปอนุเคราะห์บิดามารดา เพราะการเวียนว่ายตายเกิดการทุกข์ยากเข็ญใจมันมันมีตั้งแต่เฮามีเบิด จึงกลับคืนไปหาพ่อแม่ บิณฑบาตไป ไปในตระกูลในตอกในซอกในซอย คฤหาสน์เจ้าของก็ไปแล้วบ่มี ไปเห็นในตระกูลในซอยของคนขอทานไปเห็น เฒ่าสองเฒ่างกเกินเงินจนเกือบจำบ่ได้ ภิกษุหนุ่มก็เลยย่างไปว่าพ่อแม่สิจำบ่ได้บ่ไปยืนอยู่หน้า กระตูบตูบ เฒ่าสองเฒ่าก็เฒ่าเฒ่ายายเอ้ย พามาบิณฑบาตเช้าข้าวสิใส่เฮาบ่มี เฮาสิทำซันใดดีให้เจ้านิมนต์เพิ่นไปทางหน้าสาเฒ่าเอ้ยออกไปเจ้าไวไวว่าซั่น อันผู้ผัวนั่นเอิ้นเมีย มีในบ้าน เมียก็เลยว่าเฒ่าเอ้ยเจ้าอยู่ใกล้ข่อยนั่นก็มุ่นเพิ่นไปสติทางอื่น ห่วย ก็เลยว่านิมนต์พระคุณเจ้าเอ้ยไปโปรดบ้านอื่นพุ่นเถาะพวกผู้ข้าคนทุกข์ให้บ่มีแนวสิให้ดอก แต่กี้ผู้ข้าเป็นเศรษฐีบัดนี้กลับมาเป็นคนขอทุกทานบ่มีแนวใส่บาตรให้นิมนต์พระคุณเจ้าไปโปรดบ้านอื่นพุ่นเถาะขะหน่อยว่าซั่น เพราะมันเป็นธรรมเนียมของคนอินเดีย เมื่อไปบิณฑบาตไปยืนอยู่หน้าบ้านปรากฏกายเขาพอใจใส่ให้ก็ใส่บ่พอใจก็นิมนต์หนีนะ พระเถระนั้นยืนเห็นพ่อแม่ก็สลดสังเวชใจน้ำตาตกในตกไหลยืนบ่ไปไสอุ้มบาตร พออยากแล่นเข้าไปกอดพ่อแม่ก็ตั้งสติไว้เพราะโพตนเป็นผู้ฝึกมาก็มีสติอยู่ แม่ก็เลยว่าห่วยเฒ่า มุ่นจั่งใดเพิ่นก็บ่ไปบ่มานั่นเบิ่งคักๆเบิ่งดูบ่แม่นลูกชายเฮาบ่เฒ่าเอ้ย เพราะแม้นสิทุกข์ยากก็คิดฮอดลูกชาย ผู้พ่อก็เลยว่าห่วยมันบ่แม่นคือว่าก็เลยกั้งโกบส่องเบิ่งไกลๆคลับคล้ายคลับคลาเบิ่งโอ้ยลูกเฮาอีหลีตัวนี้ว่าซั่นไห้เฒ่าเอ้ยเฒ่าลูกชายเฮามาเยี่ยมมายามแล้วเด้แล่นไปกอดแข้งกอดขาลูกเอ้ยเจ้าจั่งใดจั่งถิ่มพ่อถิ่มแม่บ่มาเยี่ยมมายามบวชไปแล้วไปเลยทรัพย์สมบัติทั้งค่ายถืกเขาคดกอโกงกินเบิดพ่อกับแม่เป็นคนขอทานหาแนวสิกินก็บ่มีพ่อเจ้านั่นหนีไปบวชหนีจากว่าซั่นพระมหาเถระนั่นก็เลยว่าต่อไปนี้พ่อแม่บ่ต้องห่วงแม่นบ่มีบ่เป็นเศรษฐีก็สร้างลูกสิอุปฐากประทับเลี้ยงพ่อแม่จนชีพปนจนกว่าสิตายบ่ต้องห่วงว่าแล้วก็ไปเอาอาหารบิณฑบาตให้พ่อแม่กินแล้วตนเองบิณฑบาตมาหลังจากนั้นเมื่อเดินทางไปได้ผ้าเศษจากโลงศพมาแล้วก็มาหยิบต่อกันมาเฮ็ดเป็นผ้านุ่งแพรถือให้พ่อให้แม่ผ้านุ่งแพรถือให้บิดามารดาลางมื้อบิณฑบาตได้หน่อยให้พ่อแม่กินเบิดโดยยังบ่ได้กินหิวได้ผ้าจากตามอยากเยื่อมาแล้วมาหยิบเอามาให้พ่อให้แม่มาหยิบให้พ่อให้แม่นุ่งส่งผ้าตนเองก็ขาดขาดเหียนกีดกีดคืออุปถากพ่อแม่เลี้ยงพ่อแม่จนอ้วนอิ่มหนำสำราญแล้วก็เทศน์ให้พ่อแม่ฟังนี่เด้คือจุดสำคัญในบาดเทศน์เรื่องศีลเรื่องสมาธิให้พ่อแม่ดำรงอยู่ในสรณคมให้บำเพ็ญภาวนาตนเองบิณฑบาตมากินแล้วเลี้ยงเทิงกายเลี้ยงเทิงใจนั่นนะเลี้ยงใจพ่อแม่คือยกจิตใจพ่อแม่ขึ้นให้สูงให้มีศีลให้มีธรรมให้มีภาวนาเหมือนกับการว่าเอาพ่อแม่ไปประดิษฐานไว้เทิงสวรรค์ในพรหมโลกนะหลังจากนั้น ภิกษุทั้งหลายพวกอื่นมาเห็นอ้าว อ้าว อาวุโสเป็นหยังคุณคือจังจ่อยแท้ผ้าก็ขาดขาดคือจังบิณฑบาตได้อาหารเต็มอยู่ก็แล้วโอ้ย ผมลำบากโดยพ่อแม่ผมบิณฑบาตมาให้พ่อแม่ฉันบางมื้อผมก็ได้ฉันบางมื้อ เหลือพ่อแม่จังฉันบ่เหลือผมก็บ่ได้ฉัน พวกนั้นก็เลยว่าห่วยบ่ได้เฮ็ดแนวนี้ผิด คนบวชเลี้ยงชีพตัวนี้ไปฟ้องพุทธเจ้า ว่าภิกษุนี่บวชมาเลี้ยงชีพ เอาพ่อแม่เข้ามามาเลี้ยง เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บวชเข้ามาเลี้ยงชีพ พระเจ้าเลยประชุมสงฆ์ว่าแม่นบ่ภิกษุ เลยว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายควรเฮ็ดเยี่ยงอย่างภิกษุนี้ เฮ็ดจั่งใด เอิ้นมาถามว่าภิกษุ เธอเฮ็ดจั่งซั้นบ่ ก็เลยว่าฟังข้าแต่พุทธเจ้า ผู้ข้าบิณฑบาตมาให้พ่อแม่ฉัน อุปถากปถัมภ์เมื่อฉันข้าวแล้วเทศน์ให้พ่อแม่ฟังให้พ่อแม่มีศีลมีธรรม ให้มีที่พึ่ง นั่นเว้าถึงข้อวัตรการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ พระเจ้าเรียกว่าภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายยังมีชีวิตอยู่จงควรกระทำแก่ บิดามารดาเหมือนกับภิกษุนี้กระทำ เพราะนั้นเป็นการตอบแทนพ่อตอบแทนบุญคุณแม่ โดยการเลี้ยงจิตเลี้ยงใจเพิ่นเลี้ยงกายเพิ่นแล้วก็เลี้ยงจิตเลี้ยงใจพอจั่งใดเพิ่นก็สิล้มหายตายจากพวกเฮาอยู่แล้ว ให้จิตใจเพิ่นเบิกบานแจ่มชื่นผ่องใส ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็ บางคนก็จึงได้เกิดธรรมสังเวชบางคนก็ก็จึงได้ ให้อภัยภิกษุนั้นก็จึงได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไป จนตลอดตลอดตะพองพ่อแม่ล้มหายตายจากแล้วก็ไปเกิดอยู่ใน สวรรค์ นั่น เพิ่นจึงว่าการเลี้ยงพ่อแม่นี่ บ่แม่นว่าสิเลี้ยงตั้งแต่กาย หาแรงแกงง่ายมาสู่กินไปซอยการงาน ลางเทื่อว่าสิสิก็ไปเฮ็ดงานซอยพ่อซอยแม่จั่งซี้คือพาเฮา